หนึ่ง
นะครับผมชื่อนายภูไดมุชนะนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาครับผมขอนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าเปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นน้ำมันนะครับด้วยระบบไพโรไลซิสนะครับ ทางวิทยาลัยของเรานะครับได้มีการสนับสนุนคัดแยกขยะนะครับทั้งภายในวิทยาลัยและชุมชนใกล้เคียงนะครับ พลาสติกที่ผมแนะนำนะครับ ที่ใช้ในการกลั่นนะครับ เป็นพลาสติกที่เหนียวหนาแล้วก็ใสนะครับพลาสติกประเภทนี้จะพบได้ในจำพวกของการแพ็คขวดน้ำดื่มนะครับ แล้วต่อไปเป็นส่วนประกอบของสิ่งประดิษฐ์นะครับ ถังสีดำนะครับ คือถังอบหอสีดำครับ คือหอหล่อเย็นหอสีเทาครับ คือหอกลั่นนะครับ ต่อไปครับเป็นหลักการทำงานนะครับ เราจะนำพลาสติกนะครับ ใส่เข้าไปในถังอบนะครับ จุดไฟเพื่อให้เกิดความร้อนนะครับ พลาสติกครับถูกความร้อนก็จะกลายเป็นไอครับ ไหลตามท่อนะครับ มาเข้าที่หอหล่อเย็นนะครับ เพื่อทำการลดอุณหภูมิครับ จากนั้นจะไหลเข้ามาที่หอกลั่นนะครับ เกิดการควบแน่นนะครับ จะเปลี่ยนสถานะจากก๊าซเป็นของเหลวนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เป็นน้ำมันครับ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นแก๊สนะครับ ผมขอขอบคุณครับ